ประมาณกำปั้นนะครับ ก้อนดิน แล้วก็แห เป็นแหเผาจะดีนะครับ เป็นแหเอ็นหรือว่าแหได้ก็ได้ครับผม ปูไข่ นอนสองเลยครับ ตะเพียนนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ วันนี้พามาเล่นน้ำห้วยครับผม หลังจากเมื่อคืนฝนตกนะครับ ฝนตกเขาก็เลย คิดว่าสิมาหาโยนปุ่มคือเก่าแหละครับ พอได้อยากได้กินบ่ครับเนาะ โดนแล้วครับผมบ่ได้มา เยี่ยมมายามห้วยนะครับ ถ้ายากต้องหลายสิ่งหลายอย่างครับช่วงนี้ถึงบ่มีเวลาลงคลิปน้ำนะครับเนาะ เอาครับมาติดตามมันครับผมว่ามื้อนี้สิเป็นยังไงพี่น้อง ป่าบ้อนแล้วครับผม ถือฝนป่าจะหาวในเล็กน้อยนะครับเนาะ มาติดตามรับชมมันครับ บรรยากาศ ห้วยน้ำบ้านน้ำหนองครับผม เขาก็ดีใจครับ ได้เจอฝนนะครับเนาะ หลังจากวันไปแล้วมัน ฝนบ่มาจักเทื่อครับ ฝนเพิ่งตกเมื่อวานนี้ครับ มื้อนี้ก็ครึมๆอยู่ ดีใจน้ำฟ้าน้ำฝนครับผมพี่น้อง ผู้วานเขาว่านน้ำไปก็ ใจชื่นขึ้นมาจักหน่อยนะครับเนาะ เอาครับผมติดตามมันครับวานแห มีเวลาประมาณชั่วโมงนะครับเนาะชั่วโมงกว่าๆก่อนเที่ยง ว่าถึงมาหว่านแหบ้างครับ โยนปุ่มหว่านแหนะครับเนาะหากิน ตามโบราณผู้เฒ่าผู้แก่พาเฮ็ดครับผม มาเบิ่งกันครับ นั่นครับผมครับผมอุปกรณ์ที่เราเตรียมก็มีก้อนดินนะครับ ก้อนดินขนาดประมาณกำปั้นนะครับ ก้อนดิน แล้วก็แห เป็นแหเผาจะดีนะครับ เป็นแหเอ็นหรือว่าแหได้ก็ได้ครับผม แล้วก็เราเลือกจุดที่เหมาะๆเลยครับ เลือกจุดเหมาะๆแล้วก็ โยนปุ่มไปก่อนครับผม เดี๋ยว ที่ทดสอบให้เบิ่งนะครับเนาะว่า ก่อนแรกจะเป็นยังไงครับ ไปครับผม ดินถึกน้ำมันจะเปื่อยครับก็ต้อง อัดปั้นให้มันแน่นๆจักหน่อยนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยว รออีกสักครู่ครับผม กะว่าประมาณ น้ำกระเพื่อมหายไปเขาก็ จังหวานนะครับเนาะ จุดที่สองต่อเลยครับ โอ้ ก้อนดินแตก ถืกฝนนะครับ รอเวลาครับบัดนี้ จากหว่านจุดแรกไปครับผม ได้ปลาแง่งน้อยสองตัวครับกับปลาขาวสองตัว ขนาดประมาณ 2 นิ้ว 3 นิ้ว <laughs> สองตัวครับผม งามๆเลยครับ มาเบิ่งรอลุ้นบาทที่สองครับ มาเบิ่งครั้งที่สามครับ ครั้งที่สองแห้วครับผม เต็มๆเลยครับ เต็มเต็ม โอ้โหปลานิ่นพี่น้อง ปลานิ่นครับ ปลากาใหญ่ครับ ปลาแม่ไข่ครับ โอ้ได้อีกตัวนึงครับผมปลากา อีกตัวนึงครับ ตัวสวยๆเลยครับผม สวยๆเลย ตัวเมื่อกี้ก็ ถือว่าตัวใหญ่นะครับปลากาย่ามนี่ตัวใหญ่ ปลากาเข่าปลา ขาวบ่เห็นเลยครับเห็นปลาขาวตัวเดียวครับ ไม่ใส่ระบุ <laughs> หลุดแล้วครับปลาขาว โอ้ย อีหลีพี่น้อง เอาไปพ่อปลาบูซ้ำครับบูหน่อย ปลาขาวหลุดออกได้จังไดปลาขาวตัวงามนะครับ เอาตัวงามหลุดออกเสย จับงามไปดูมีไข่มีอันนี้บ่ ยาเด้อยาเด้อ โอ้เขา ออกลูกไปเรียบร้อยแล้วครับ ออกลูกไปเรียบร้อยแล้วครับ ปูไข่ ปูพระเทพครับผมตัวใหญ่เลยครับ บ่เอาครับปล่อย ไปครับผม บาท ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ครับผม ที่สี่เนาะ กี่ได้ปลากาหน่อยเพิ่มอีก2ตัวนะครับ จะวานถึงมั้ครับ เพราะว่าโยนอยากโยนไก่ในยักน้อยเนาะ มีใหม่ครับ เดี๋ยวฟังจะมีใหม่ มีปลายไม้ ของแท้ เก็บเลยครับ มีการอยู่ครับ ตัวงามๆตัวงามๆเลยครับ ขาวตัว โอ้ สองตัวครับ สามครับ ตัวบู ตัวบูก็มีครับ มันครับผม แจ่มแจ้งเลยครับ ปลาตัวแรกครับนี่ ขาว คุยรามครับคุยราม ขาวคุยราม ตัวที่สองครับ ครับ อ๋อ นี่ล่ะ บูครับ นี่นึกว่ามันฝน โอ้โห บูครับผมพี่น้อง โอ้พี่น้องครับผม บาดนี้บ่ได้ตั้งกล้องครับ นอนสองเลยครับ ตะเพียนนะครับ ตัวงามเลยครับผม ตะเพียนนอนสองเลยครับ ปลาขาวอีกครับผมโอ้สามครับผมพี่น้อง <laughs> บ่เห็นตัวนี้ เดี๋ยวหน่อยตัวนึงนะครับ นอนสามเลยครับบาทนี้ปลาตะเพียน ปลาขาวอีกหลายเติบอยู่ครับที่หาตัว ปลาแง่งอีกตัวนึง โอ้บาทนี้มานครับ ในการเลยครับ บาทเดียวอัญะครับผม เขาท่าเลยครับบาทนี้ นี่ครับปลาที่ได้มา เติมกันครับบาทนี้เอ้ย แล้วครับแล้วครับแล้วครับแล้ว ปลาตะเพียนนี่เขาเร็วนะครับถ้าโยนปุ่มนี่ครับผม งามเลยครับ สองตัว ใส่สวยแล้วครับสองตัวนี้ โอ้ตัวผู้ ตัวนี้ตัวผู้ครับน้ำเชื่อไหลเลยครับผม ตัวผู้ทั้งสองบ่ ตัวนี้น่าจะตัวแม่ครับนี่ ตัวนึงตัวผู้ตัวนึงตัวแม่นะครับ กำลังเข่าคู หากินแบบธรรมชาติครับผม หากินน้ำห้วยน้ำหองธรรมดาครับผม <laughs> ตึงขึ้นมาแล้วครับ หลังจากว่านไป 2-3 บาทเมื่อกี้ แห้วครับแห้วไปสองเทือนะครับ เลย บ่ได้ตั้งกล้องถ่าย หว่านแหไปน่าจะ6 ครั้งแล้วครับผม6 ครั้งครั้งที่7นี่แหละครับ อีกสัก2 ครั้งก็น่าจะพอแล้วครับ หว่านนี้สัก2 ครั้งก็พอสุดห้วยพอดีครับ สุดจุดที่เคยหว่านนะครับ ส่วนมากจะหว่านจุดเก่าๆครับผม โดนเข้ามาเทื่อหนึ่ง ก็พอดีปลาเขานะครับปลาเศร้าตื่นเศร้าระแวง อันนี้ขึ้นสูงเลย ตัวที่สามครับผม ที่สามตัวน้อย ลาบก็ได้ครับตะเพียน ทอดกรอบ ซอยบังทีๆนะครับทอด กรอบๆน้ำพริกราด หรือว่าก็กินกับตำบักหุ่งนี่โอ้ได้การครับผมทอดกรอบๆเนาะ ตำ ส้มตำตำบักหุ่ง ครับผม สิหว่านบาทสุดท้ายนะครับเนาะ มาเบิ่งนำกันครับลุ้นนำกันว่าสิมีจังไดครับบาทนี้ คือเก่าครับ ก้อนดินเฮาคือเก่าครับ ฉีกจอมนะครับพี่น้อง ว้าย สร้างเป็นครับ ไม้นี่นะ ไม่เคยเป็นไม่เคยนะ เดี๋ยวเอาครับนี่ครับผม มีแต่ใบตองครับพี่น้อง ขาวน้อยตัวเดียว <laughs> ตลกครับบาทนี้ คงสิจบซ้ำนี้นะครับพี่น้อง หาหว่านแห น้ำฟังห้วยนะครับเนาะ ตามห้วยตามห้อง โยนปุ่มครับหลังฝนตก ก็ ถือว่า ไม่ได้อยากได้กินนะครับผม ปลา งามๆเลยครับ ปลาตะเพียน ปลาขาวนะครับ ปลา กาใหญ่ นี่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้นะครับเนาะฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์คือเก่าครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะหาอยากหากินวิธีใดครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ